โนดึนไอซ์แลนด์เป็นที่ที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง
โนอื่น
Start-Up เขาถ่ายกันที่นี่จริงๆด้วยวะแล้วไม่ว่าราวบันไดอันไหนก็ตามอะรั้วไหนก็ตามมองไปก็เห็นภาพพระเอกนางเอกยืนเกาะรั้วคุยกันตลอดเลยเฮ้ยเนเหมือนเสื้อเราเหม็นๆไหมเนดมดูดิ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ตึกของค่ายเพลงก็คือค่าย HYBE ค่าย HYBE นี่ก็คือ บี ที เอส NewJeans
ใช่
เออก็เป็นตึกประวัติศาสตร์ของโลกนี้เลยนะครับเพราะว่ามีผลงานเพลงระดับโลก
ประตูนี้คือประตูที่จองกุกออกมาวีออกมาอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยคนนั้นหน้าเหมือนจงกุ๊กเลยอ่ะเน่จงกุ๊กป่ะเกาหลีนี่มันดีจริงๆเลยนะ
อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แม่น้ำฮันครับผม นี่
ตรงส่วนที่เรายืนตรงนี้เขาเรียกว่าเยอุยโดพาร์ค
เป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำขนาดใหญ่ที่คนเกาหลีเขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันแต่ว่าของเราเนี่ยเนื่องจากเราเป็นรายการที่ชื่อว่าวิ่งไหนแคบวันนี้เราก็จะมาวิ่งที่นี่กันโดยรูทที่เราคิดมาเนี่ยเราจะเริ่มวิ่งตั้งแต่ที่นี่แล้วก็วิ่งออกนอกสวนแล้วก็ออกนอกประเทศแล้วก็ออกนอกโลกแล้วก็ออกนอกจักรวาลไปเลย
ใจเย็นๆแค่ วิ่งสามโลก็จะตาย
เออก็เราก็จะวิ่งออกนอกสวนเราก็จะวิ่งเลียบแม่น้ำฮันเนี่ยตรงที่เขาปิกนิกกันเนี่ยเพื่อที่จะข้ามสะพานไปแล้วไปที่ตึกของค่ายเพลงก็คือค่าย HYBE ค่าย HYBE นี่ก็คือ บี ที เอส NewJeans
ใช่
เออ
แต่ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงไฮป์เราจะผ่านเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำอันหนึ่งที่ชื่อโนอึนเป็นสถานที่ที่ซีรีส์เรื่อง
เผื่อจะได้เจอ อ่า
Start-Up อ่ะมันจะมีฉากของเกาะเนี้ย
เรื่อง Start-Up ถ่ายที่นั่นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปซื้อไก่ทอดและรามยอนตรงเซเว่นตรงนั้นเลยครับผม
ใช่ เอ๊ ไม่ห้ามนะคะ
อ้าวมาวิ่งเลยเริ่มไป
ชุดเราเหมือนชุดว่ายน้ำเลยพอดูในกล้องมันคือชุดวิ่งนะทุกคนชุดวิ่งกันหนาว
กว่าจะได้เริ่มเราไปดูตรงริมแม่น้ำมาแล้วก็พบว่าส่วนใหญ่เขามาปิกนิกกันก็เลยรู้สึกว่าเกรงใจเขาถ้าเราจะวิ่งก็เลยมาวิ่งตรงนี้ตรงที่มันมีทางให้เราเป็นถนนแล้วก็มีจักรยานอยู่นะภาพที่เห็นตอนนี้ตอนวิ่งออกมาก็คือคนนั่งปิกนิกเยอะมาก
บรรยากาศมันดีอ่ะ
อืมอากาศมันเย็นนะเนอะ
ตอนนี้มันยี่สิบองศาใช่ปะ
อ๋อนั้นยี่สิบองศาเองเหรอ
เออมาถึงจริงๆไม่ต้องเอาอะไรมาเลยด้วยซ้ำที่นี่คือมีให้ทุกหมดตั้งแต่ผ้าปูพื้นใช่ไหมเสื่อแล้วเป็นเสื่อแบบเสื่อนิ่มๆอ่ะไม่ใช่เสื่อแบบเจ็บๆอ่ะเป็นแบบที่รองอย่างดีไม่มีน้ำซึมขึ้นมาแน่นอน
เออ
มียันโคมไฟอ่ะ
เขาก็ให้เช่าแล้วมานั่งได้เลยใช่ไหม
เออ
เราเคยได้ยินว่าแบมแบมเคยพากอฟฟังกี้ฮีโร่กับลูกเขามาปิกนิก
น้องชูใจอ่ะเหรอ
เออ
มาปิกนิกที่นี่เลยเหรอ
ใช่ แล้วก็ต้มรามยอนกิน ซึ่งถ้าเกิดเราวิ่งกลับมาทันเดี๋ยวเราจะมาต้มรามยอนด้วย โอเคไปเดี๋ยววิ่งกัน นี่ดูป้ายนี่ดิ
ป้ายอะไรทุกคนคิดว่าลูกระนาดหรือเปล่า
อ๋อ ห้ามชินจังครับ ห้ามชินจังโชว์ตูด
ตรงนี้เหรอ
อืม ชินจังจะโชว์ตูดได้ในบริเวณที่กำหนดให้เท่านั้น
เออห้ามมาโชว์ตรงนี้เด็ดขาด
ตอนนี้เราวิ่งมากี่กิโลเมตรแล้วครับคุณนับเดือน
น่าจะประมาณโลสี่
เอออันรีวิวหนึ่งกิโลสี่ร้อยเมตรที่ผ่านมาหน่อย
วิ่งสบายนะ
เออ อากาศเย็น
เลนอันนี้คือเป็นเลนที่คนเขามาขี่จักรยานไปกลับใช่ป่ะแล้วก็มีเลนข้างๆที่ที่คนเดิน
เอาไว้เดินเดินวิ่งวิ่ง
เออทางก็เรียบ
เออ
วิ่งง่ายระหว่างทางก็มีสิ่งสวยๆงามๆให้ดูไปตลอดทาง
คือทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นนะ มันคือพื้นเรียบแล้วก็คนเดินได้สบายวิ่งได้สบาย
มันเป็นเหมือนออกแบบมาสำหรับให้คนใช้การเดินทางเคลื่อนตัวโดยที่ไม่ต้องใช้ยานพาหนะได้อะ
แล้วก็สะอาด แต่ว่า หนึ่งจุดสี่ กิโลที่ผ่านมา แล้วก็ สองสาม วันที่อยู่มาเนี่ย เกาหลีท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเลยนะ
มีวันแรกอะที่สดใสวันที่เรามาถึงที่มันร้อนอะเขาเย็นกันมาทั้งอาทิตย์มีวันที่เรามาวันแรกคือร้อนแต่วันนั้นเราไม่ได้วิ่งแค่นั้นเอง
อ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปต่อในส่วนนี้ต่อ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเป็นไงไป
Oh my, oh my God, 예상했어 나 I was really hoping that he will come through. Oh my, oh my God, 너뿐이야. Asking all the time about what I should do. No, I cannot let go. 너만 생각나 twenty-four. 난 행운 아야 정말로 I know, I know, no. 널 알기 전까지는 의미 없었어. 전부 다 내 맘이 끝이 없는 걸 I know, I know. I'm going crazy, right?
โอเค สองกิโลผ่านไป เสียงดังๆที่ได้ยินกันอยู่ตอนนี้ก็คือเราอยู่ใต้รางรถไฟ
รางรถไฟ
นี่ไง แล้วมีรถไฟวิ่งเต็มเลย
นี่ไงรางรถไฟ
เออ เรามีประวัติของแม่น้ำฮันมาเล่าให้เนเน่จังฟังนะครับ
โอ้โหเป็นนักประวัติศาสตร์แห่งประเทศไทยจริง
อืม แต่ว่าในวิกิพีเดียเขียนมาสั้นมาก เพราะฉะนั้นจะเป็นการเล่าประวัติที่สั้นมาก แม่น้ำฮันยาว ห้าร้อย กิโล ขอบคุณครับ
อ่ะ แค่นี้เลยเหรอ
<laughs> ใช่ แม่น้ำฮันมันมาจากคาบสมุทรเกาหลีทะลุเข้ามาตัดผ่านใจกลางเมืองโซล โซลนี่มันจริงๆมันไม่ใช่เมืองนะ มันเป็นกรุง
กรุงโซล
ใช่ มันเป็นเหมือนภาคเหนือภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วกรุงโซล
ภูมิภาคโซลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ แล้วก็ประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งที่เราประทับใจกับแม่น้ำฮันที่สุดก็คือมี Running Man ตอนหนึ่งเขาไปทิ้งเอาไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็มีกระดาษลังให้ แล้วก็ให้เอากระดาษลังเนี่ยสร้างเรือแล้วข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็คุ้นๆว่าลงไปลำแรกที่ทำเสร็จลงไปก็คว่ำแบบคว่ำแล้วก็ ขึ้นมากันใหม่แล้วก็ต้องทำใหม่สุดท้ายเขาก็ทำจนเสร็จแล้วเขาก็ข้ามมาได้ตอนนั้นนะเป็นตอนที่ทำภารกิจเสร็จนะร้องไห้กันหมดเลย
เป็นเราเราก็ร้องไห้
แล้วจริงๆแม่น้ำฮันเนี่ยเราเคยมาล่องเรือด้วยนะ
เหรอล่องกับใครหรือเปล่า
เปล่าแค่มากับบริษัท
อ๋อ
บริษัทเดียวกันเองแหละแต่ว่าเขาเอาแค่คนเก่งๆมาเขาเอาแค่คนเก่งๆมาครับ เราเล่น <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเกาะนั้น
ใช่
เกาะนั้นก็คือเกาะที่ถ่ายเรื่อง Start-Up
ใช่
อ่ะตรงนี้นี่เป็นเกาะที่เขาถ่ายเรื่อง Start-Up ห้องอันนั้นไม่ไม่รู้ใช่ไหมแต่มันเหมือนในเรื่อง Start-Up เลยห้องนั้นอะ
เออห้องทำงานของพวกพระเอกใช่ปะ
เออเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ Start-Up บ้างไหม เออเพราะเรื่องนี้ก็เป็นไม่กี่เรื่องที่เราดูเนาะซีรีส์เกาหลีเนาะไป เดี๋ยวไปดูกัน นี่คือการวิ่งข้าม แม่น้ำฮัน ครั้งแรกในชีวิตของรายการวิ่งในแค ตอนนี้เราก็มาถึงที่โนดึนไอซ์แลนด์เป็นที่ที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง
โนอื่น
Start-Up ซึ่งพอมาถึงก็เออเขาถ่ายกันที่นี่จริงๆด้วยว่ะแล้วไม่ว่าราวบันไดอันไหนก็ตามอะรั้วไหนก็ตามมองไปก็เห็นภาพพระเอกนางเอกยืนเกาะรั้วคุยกันตลอดเลยก็ไม่รู้จริงๆเขาไปทำอะไรเนาะแต่ว่าเป็นที่ที่มีร้านสวยๆเยอะเลยนี่ดูร้านพิซซ่านี่พิซซ่าซาวอย่างเท่อะ
คาเฟ่ แล้วก็มีเสียงเพลงขึ้นมาตรงนี้เป็น sound พอดี
เออนี่น่าจะเป็นอเวนิวอะไรสักอย่างเนาะ
ใช่ มีพวกคาเฟ่ แล้วก็มีตรงริมแม่น้ำอ่ะที่เป็นเหมือนฝั่งของริมแม่น้ำฮันฝั่งนู้นอ่ะ ตรงเยอุยโดตรงนั้นอ่ะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีลานการแสดงดนตรีตรงนั้น
ดีเนาะ
เกาหลีมันมีพื้นที่อย่างนี้เยอะเนาะ
เออใช่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปวิ่งต่อไปตึกไฮอีกใช่ไหมโอเคไป ตอนนี้ก็สี่กิโลเราก็จบจากที่ถ่าย Start-Up แล้วคนนี้เหมือนพระเอก Start-Up เลย
เออแซงเลยแซง จะได้เห็นว่าเขากับนัมโดซานใครหล่อกัน นัมโดปอนหล่อที่สุด
เฮ้ยเนเหมือนเสื้อเราเหม็นเหม็นไหมเนดมดูดิ วันจะน่ากินโอ้ โอ้เสือกินอากินกินก็
เฮียอะไรวะเนี่ย
ซีรีส์ไงซีรีส์ต้องมีอะไรอย่างนี้
แล้วก็มึงจะมาเสื้อเหม็นเฮียอะไรตอนนี้
พูดถึง Start-Up แล้วอะเรื่องฮาอย่างหนึ่งก็คือมาม้าเราอะชอบดูซีรีส์เกาหลีมากใช่ปะแล้วมาม้าเราอะก็ชอบคิมซอนโฮมากแบบมากมาก็ดูคิมซอนโฮเรื่องอื่นมาก่อนแล้วแล้วมาก็มาดู Start-Up ด้วยใจที่แบบรักคิมซอนโฮมากไงตอนแรกๆก็จะเป็นเล่าประวัติคิมซอนโฮใช่ไหมว่าตอนเป็นเด็กโตมารันทดต้องมาอยู่กับคุณยายแล้วมาม้าก็โอ้ยซึ้งซึ้งกับคิมซอนโฮมากแล้วก็ภาพก็ตัดไปที่พระเอกของหนังก็คือนำโดซาน
ก็เลยมีความผูกพัน อ่า อ่า
นำโดซานก็เออโตขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือหนังมันก็ต้องตัดไปที่พระเอกเยอะกว่าใช่ปะมาก็ดูไปก็เริ่มบ่นแล้วไอ้หนังนี่แม่งทำไมมันไม่ฉายพระเอกสักทีวะจนไปถึงประมาณตอนเจ็ดตอนแปดแล้วในหนังอ่ะมันก็คือไม่ให้รู้ว่าใครเป็นพระเอกใช่ปะ
มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าไอ้ตัวไหนเด่นกว่าหรือว่าตัวไหนจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออ ไอ้ Start-Up นี่พอรู้แล้วว่าคิมซอนโฮไม่ได้เป็นพระเอกหรอกแต่มาม้าก็ดันแบบอคติ <laughs> ใจมันไปทางรักคิมซอนโฮแล้วจนสุดท้ายดูไม่จบเพราะว่าเรามาเฉลยมาเอาจริงนะเขาไม่ใช่พระเอก หลังจากนั้นมาไม่ดูเลย <laughs> เดี๋ยววิ่งต่อไปที่ตึกไฮเราก็จะวิ่งข้ามสะพานแม่น้ำฮันออกมาอีกอันหนึ่งแล้วแล้วจะเข้าเมืองแล้วนี่ก็จะเริ่มเข้าเมือง
ใช่ ก่อนจะตึกใครอะมองจากตรงเนี้ยเห็นอะไรรู้ป่ะอ้าวตึกช้าง
ไม่ใช่แค่มันนั่นมันลาดพร้าวแล้วโอเคป่ะเดี๋ยวไปตามหาตึกไฮ
만든 쿠키 너에게는 독이지.
ถึงแล้ว เฮ้เวลาถ่ายอย่างนี้ทีไรเหมือนแบบรายการในเนี้ยไกลบ้านไกลช่อง
ไกลบ้านไกลช่องค่ะ
เออ
ถ่าย
한 입은 모자르니 어. 너의 초코칩으로 스프링클러 정신 못 차리 게 만 들고 싶어.
มันน่ารักจังอะไรเงี้ย
숨기고 있지 만 나도 보고 싶어.
มันจัง
If you want it, you can get it. If you want it, 네 목소리를 더 들려줘, boy.
อ่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับสำนักงานใหญ่ของวงไฮ
ไม่ใช่วงไอ
วงเหี้ยอะไรวะวงบี
ตึกไอ
ที เอส
วง บี ทีเอส
วง บีที เอส กับ NewJeans เอา เอาเอา แล้วก็ตึกนี้นะครับก็เป็นตึกประวัติศาสตร์ของโลกนี้เลยนะครับเพราะว่ามีผลงานเพลงระดับโลกเฮ้ยคนนั้นหน้าเหมือนจงกุ๊กเลยอ่ะนี่จงกุ๊กป่ะเนี่ยคนนั้นน่ะนี่ดูดิ
เหมือนอยู่ค่ะเหมือนตรงหูติ่งหูนี่ค่ะจงกุ๊กจกหูตรงนี้
มีคำถามหนึ่งสำคัญเลยนะตอนวิ่งมาถึงไฮป์แล้วรู้สึกเลยรู้สึกอย่างแรงกล้าในใจเลย
ว่า
มาทำไมมาดูอะไรอะเขาก็ไม่ได้ให้เราเข้าหรืออะไรแต่ว่านี่ก็มีแฟนคลับมายืนถ่ายรูปกับตึกอยู่นะ
ประตูนี้คือประตูที่จองกุกออกมาวีออกมาอย่างนี้เหรอหรือว่าเขาออกข้างหลังจริงๆแล้วเขาไม่เคยออกประตูนี้มาก่อนเลย
อืม โอเคอะนี่ก็คือตึกไฮป์เราวิ่งมากี่กิโลเน่
ตึกไฮ ห้ากิโล
ห้ากิโลจากสวนสาธารณะตรงแม่น้ำฮัน
ใช่เกาะเยอุยโด
มาถึงตรงนี้ก็ห้ากิโล ก็รีวิวทางวิ่งหน่อยห้ากิโลที่ผ่านมา
ดีสุดๆไม่มีกระเบื้องก้อนไหนที่เหยียบไปแล้วมันจะมีน้ำพุ่งออกมาฟิตเนี้ยแล้วเราก็ต้องเฮ้ยเงี้ยไม่มีทุกอันก็คือเรียบเสมอกันแน่นๆปึกๆ
เออเออ เออแล้วก็อากาศดีก็ไม่รู้เพราะมันเป็นเพราะช่วงนี้หรือเปล่า
ใช่
เนาะมันก็
ที่มันไม่หนาวเกินไม่ร้อนเกินวันนี้โชคดีด้วยที่ฝนไม่ตก
อืม ใช่แล้วก็คนก็หน้าตาดีเนอะคนเกาหลีนี่แม่งหน้าตาดีจริงๆแปลกมากเลยอะ
เมื่อวานอู๋เดินกลับมาผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยว่ะกูไปยืนอะหัวกูอยู่ตรงนี้ตรงไหล่ไหล่เขาอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงจักรแล้เขาอะ
เหมือนที่เราเคยพูดไปในเทปหนึ่งว่าเศรษฐกิจเขาดีสังคมเขาเลยพัฒนาคนเขาเลยตัวสูงขึ้นไง
อืม
พอมาถึงจริงๆเออ
มารอบนี้นี่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยแต่ละคนแล้วทีมชาติไทยก็ต้องเจอกับเกาหลีใต้เป็นแบบว่าเอาจริง
เกาหลี แล้วคนแล้วคนที่ไปเจอคือเจชนาทิพย์หรือเปล่า
ใช่เจชนาธิปเจอกับซงเฮืองมินมิน
เจ เราคือเจชนาทิพย์ที่คือทรงเรืองมี
เฮ้ยแต่เราสู้ได้เราเล่น
ไม่เรื่องฝีเท้าไม่ได้พูดถึงพูดถึงแค่ความสูง
เออ เราสู้ได้ถ้าเกิดทุกสโมสรเขาปล่อยทีมชาติตัวจริงออกมาเราก็สู้ได้แต่ไม่ปล่อยกันอ่ะแต่เอาเป็นว่าห้าโลวิ่งง่ายวิ่งสบายถ้าใครอยากมาวิ่งรูทนี้ใครชอบทั้งธรรมชาติและชอบ บี ที เอส กับ NewJeans ก็ลงที่สถานียาอุยนาลุประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้พอมาถึงตรงนั้นก็ฝากกระเป๋ามันมีตู้ให้ฝากกระเป๋าเหมือนกันก็ฝากกระเป๋าได้แล้วก็
วิ่งมา
วิ่งมาโอเคไปวันนี้ประมาณนี้กับวิ่งไหนแคบเกาหลี special นะครับก็ อี พี หน้าก็จะยังอยู่ที่เกาหลีแต่จะไปที่ไหนก็ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้รายการวิ่งไหนแคบลาไปก่อนสวัสดีครับนี่กำลังเดินกลับทุกคนแล้วก็เจอว่าที่ บี ที เอส เคยสัมภาษณ์ไว้ว่าชอบมากินอาหารเกาหลีที่ร้านหนึ่งแล้วก็ค้นพบว่ามันอยู่ข้างๆตึกนี่เอง นี่
จองกุกออกเพลงใหม่ก็โปรโมทให้ด้วยนะตรงนี้
เอออยากกินข้าวยัง
ใช่หิวอยู่
ไปดิไป เอามาวางไว้เขาก็จะให้เราจับเวลาสองนาทีครึ่ง เออก็ พอมาสองนาทีครึ่งเสร็จมันก็เดือดพุดๆเออเราก็จะมา
ทันทีเลย
เริ่มนี่คือรามยอนเซตใหญ่สำหรับสามคนนะเขาจะให้ผักมาแล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นเส้นแล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ
เกี๊ยวอะไรป่ะเมื่อกี้ที่เป็นเกี๊ยวป่ะ
อ๋อเกี๊ยวแบบเกี๊ยวแบบยุคเก่าเขาบอกแล้วก็มีไข่พูดเลยอย่างหนึ่งนะไม่หมดไม่หมดสักร้านนึงไปกินเลยคนเกาหลีนี่มันสั่งอะไรมากิน เยอะตลอด
มันมันต้องสั่งแบบครบทุกคนอะไรเงี้ย มันก็เลยเยอะไปหมดพวกเรามันกินแบบชอบกินแบบ
อุ้ยหวานหวานอร่อยอร่อยมันเป็นกิมจิหวานหวานนะกิมจิบางๆอ่ะแล้วมันเป็นรสหวานหวานอ่ะ มันหวานแบบหวานผักอ่ะ
มันมันไม่ใช่หวานแบบหวานเจี๊ยบ
เออ เนี่ยลองชิมหน่อยนะในเขาพูดของเขาที่เขาบอก โอ้
โอ้ thank you very much.
ไม่รู้จะรีวิวอันนี้ก่อนหรืออันนี้ก่อน
ไหนนะเขาให้อะไรมามั่ง
อ่ะ ที่เขาให้มามันเหมือนเป็นการ์ดแล้วเขาให้ไม่ได้ให้แบบหนึ่งชุดนะ ทุกคนเรามีสามคนใช่ไหมเขาให้คนละอัน Take two น่าจะเป็นมันไม่ใช่โปสการ์ดมันเป็นแบบอย่างเงี้ย Seven is the magic number คนรู้
คนรู้
พูดแค่พูดก็ขนลุกก็คือเขามีเจ็ดคนไงก็คืออัลบั้มใหม่จองกุกออกพอดีโปสเตอร์อัลบั้มใหม่ทั้งหน้านี้หน้าหลังมาแล้วหนึ่ง อันนี้ยังไม่พอจุใจไปเลยครับสองหน้า ยังไม่พออีกมีอันนี้ที่เมื่อกี้แปะหน้าร้านที่เราอยากถ่ายรูปด้วยไม่พอ ไม่หมดไม่หมดยังไม่หมดมีอีกมีอันนี้แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ หนึ่งชุดของคนหนึ่งที่ได้ก็จะได้แบบเบิ่มเบิ่มถ้าสมมติ อี พี นี้ออกไปใครที่มาคอมเมนต์ว่ารักเรามากกว่าจองกุกเราจะส่งอันนี้ไปให้คือเราอ่ะเป็นคนชอบกิน ไอแผ่นไอตอกบกกี้มาก
อ่า
เพราะว่าเราชอบกินอะไรเหนียวเหนียวนุ่มๆใช่ปะ
อ่า
เราจะมาลองกินตอกบกกี้ของอันนี้ ว่ามันจะยังไงอุ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ อันเนี้ย มันคือเหมือนข้าวหู้ที่อยู่ในเวนยาโฟอ่ะแต่เป็นแบบนิ่มแล้วมีรสชาติของเนื้อปลาไปมันเข้ากับไอ้ต๊อกบกกี้มากเลยอ่ะ
ตัดเรื่อง บี ที เอส ออกไปอ่ะนี่คือร้านรามยอนที่เรารู้สึกว่าเอออร่อยแล้วก็ทำดีนะหลังๆเขาอาจจะขาย value ของการเป็นแบบว่ามาที่นี่แล้วจะได้เห็นของ
อร่อย เป็นดี
บี ที เอส เยอะแต่อย่าลืมว่า บี ที เอส ชอบมากินร้านนี้ก่อนจะมันจะเป็นดังเนาะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกัน มา
Bye.
สองสาม